ยัง สวัสดีครับสมาชิกบ้านช่องถูกใจ Channel ทุกท่านครับ ช่องสำหรับคนรักบ้านหาไอเดียการสร้างบ้านวันนี้ขออนุญาตพาทุกท่านมาชมบ้านน็อคดาวน์ฮะวันนี้เป็นการ Live สดนะฮะ Live สด ผิดพลาดประการใดเดี๋ยวต้องขออภัยไว้นะที่นี่ด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะชมกันสดๆวันนี้นะครับผมวันนี้อยู่ที่ ชัยภูมิฮะจะพามาชมบ้านน็อคดาวน์หลังนี้ครับผม ขนาด 43.2 ตารางเมตรครับ นะฮะ หน้ากว้างตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 6 เมตรครับผม ทางลึกลงไปนี้ 7.2 เมตร รวมๆแล้วพื้นที่ 72พื้นที่ 43.2 ตารางเมตรครับผมนะฮะ โครงสร้างนี้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ฮะแล้วก็ กรุฝาภายนอกด้วยเชื้อราของโอลานนะครับผมโดยรอบทั้งหมดเลยนะครับ ราคานะครับหลังนี้อยู่ที่ 470,000 บาทนะครับผม ไม่รวมฐานรากไม่รวมบ่อเกรอะไม่รวมค่าขนส่งนะครับอันนี้คือราคาเฉพาะตัวบ้านนะครับผมที่พาทุกท่านเข้ามาชมวันนี้นะฮะอันนี้คือราคาเฉพาะตัวบ้านนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามมาทางช่องได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรานำเสนอให้แล้วก็บอกทางเจ้าของผลงานให้นะครับว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนเนี่ยไปส่งได้เราไปส่งให้นะฮะ เราก็ได้ดีลกับทางเจ้าของไว้เบื้องต้นแล้วเพราะว่าวันนี้ทางเจ้าของไม่สะดวกจะพามาชมแต่ว่าบ้านถูกใจ Channel พามาชมบ้านถ้าเกิดใครกำลังมองหาบ้านน็อคดาวน์ในลักษณะนี้นะฮะหลังนี้อาจจะตอบโจทย์หลายๆท่านก็ได้ครับผมนะฮะดูแล้วผมว่าสวยกระทัดรัดทีเดียวเชียวนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีหน้าต่าง แล้วก็มีระเบียง มีตกแต่งด้วยหินทรายด้านหน้าครับผม โครงสร้างด้านบนก็จะเป็น หลังคาเมทัลชีตนะฮะเมทัลชีตครับผม ขออนุญาตเดี๋ยวพามาชมด้านข้างนิดนึง ยก โอเคตะกี้ YouTube แทรกเข้ามา ขออภัยนะครับ ขยับมาทางนี้ เดี๋ยวขยับอ้อมมาทางนี้ครับให้มาดูด้านข้างนิดนึง เดี๋ยวพาชมคร่าวๆนะครับบ้านหลังนี้ด้านข้างใช่ไหมฮะ ความกว้างเนี่ย 7.2 เมตรนะฮะทางลึกแบบนี้ทางลึกแบบนี้นะฮะ ก็มีส่วนเว้าตรงนี้นิดหน่อยเล็กน้อยก็ดูแล้วงามตาดีครับ ด้านนอกมองเห็นเป็นหน้าต่างสองด้าน นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปชมภายในเลยดีกว่าครับผม ตามมาฮะ ทางขึ้นเราจับด้วยนะครับ ขอเข้าไปชมภายในบ้านนะครับขึ้นมาตรงนี้ เป็นพื้นที่ระเบียง มี พนักด้วยมีที่นั่งพนักพิงแล้วก็ระเบียงเล็กๆตรงนี้ขนาด2 คูณ 1.2 เมตรนะครับผมบริเวณระเบียงนะครับ ก็ ห้องโถง ห้องโถงครับบ้านหลังนี้มีห้องโถงด้วย ตรงนี้ห้องโถง ห้องโถงในขนาด3 คูณ 3 เมตรนะครับตรงนี้3 คูณ 3 เมตรก็ปูกระเบื้องทั้งหมด ปูกระเบื้องเป็นกระเบื้องลายไม้นะฮะทั้งหมดเลยก็จะแบ่งเป็น ด้านในก็จะเป็นห้องนอน นี่ครับ เราก็ลึกลงมาด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง เชื่อมต่อกับห้องโถงตรงนี้ เชื่อมต่อกับห้องโถงตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวกับห้องน้ำนะครับผม บริเวณห้องโถงตรงนี้เนี่ยนะฮะ3 คูณ 3 เมตรเนี่ยความสูง ภายในห้องก็จะอยู่ที่ 2.2 เมตรนะครับ 2.2 เมตร ภายในก็จะกรุด้วย สมาร์ทบอร์ดนะครับสมาร์ทบอร์ด โดยรอบแล้วด้านบนเนี่ยจะเป็นยิปซัมบอร์ดนะครับ ยิปซัมบอร์ด อาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนี่ฮะตรงนี้ยิปซัมบอร์ดนะครับ แล้วด้านบนจะเป็นแบบฝ้าหลุมด้วยนะครับฝ้าหลุมทรงแปดเหลี่ยมนะแล้วก็ติดไฟ LED ดาวไลท์นะครับผมอันนี้บริเวณห้องโถง ดูน่าสนใจไหมฮะแล้วการตัดสีการให้สีก็จะเป็นแบบสีเทาตัดขาวนะฮะบ้านหลังนี้ครับผม ดูแล้วแบบว่า ก็จัดสรรได้ลงตัวนะครับผม เลยอยากพาท่านมาชมนะฮะ ขยับมาด้านข้างตรงนี้เป็นห้องนอนโซนด้านหน้านะครับผม ขนาดคูณ 3.6 นะครับผม3 คูณ 3.6 ห้องนี้เป็นห้องนอนน่าจะเป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนโซนด้านหน้า แล้วก็ให้หน้าต่าง2ด้านด้วยกันนะครับผม หน้าต่างก็จะเป็น กระจกบานอลูมิเนียมฮะบานสไลด์พร้อมติดมุ้งลวด ครับผม ตรงนี้ในส่วนของหน้าต่างด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นด้านข้างนะฮะ นี่ครับ ด้านข้างบานสไลด์เหมือนกัน พร้อมติดมุ้งลวดให้เสร็จสรรพ ไม่พอเท่านั้นฮะด้านข้างยังมีประตูทางออกทางนี้ด้วย อ่ะขอโทษ ไม่ใช่ประตูฮะ <laughs> เดินที่ผมแรกว่าประตูคิดว่าประตูฮะมันเป็นเหมือน ดีไซน์มาเป็นห้อง เล็กๆที่สำหรับแขวนเสื้อผ้านะครับแขวนเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้า เป็นชั้นวางของ อ๋อไม่น่าล่ะด้านหลังที่ผมมองตะกี้มันเป็นแบบ นูนออกไปเพราะว่าเขาดีไซน์มาสำหรับไว้เก็บเสื้อผ้าเก็บสิ่งของนั่นเองนะฮะตรงนี้แขวนผ้าได้ แล้วเก็บ ที่นอนเขาเรียกอะไรผ้าเช็ดตัวอะไรพวกนี้นะฮะข้าวของเครื่องใช้ตรงนี้ ดีไซน์เก๋ดีครับ เพิ่งเคยเห็นฮะเพราะมันเป็นประตูแบบคิดว่าเป็นประตูออกไปด้านนอกนี่ ฮะ <laughs> โอเคนะฮะเก๋ดีเก๋ดีครับ เอาเพิ่งเคยเจอฮะดีไซน์แบบนี้เก๋ๆน่ารักแล้วด้านบนก็จะเป็น ฝ้าหลุมทรงแปดเหลี่ยมเหมือนกันนะครับผม อ่ะนี่ ทรงยาวๆนิดนึงตามสเปซของห้องนะฮะ เป็นไงฮะดูน่าสนใจไหมครับ บ้านน็อคดาวน์ขนาดนี้ใครอาจจะกำลังมองหาก็ได้เพราะปลั๊กอะไรต่างๆเนี่ย ทางเจ้าของผลงานเขาเดินสายเดินปลั๊กไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถไปจ้ำหรือแม้กระทั่งขอบ้านเลขที่
หลังนี้เท่าไหร่คะ
หลังนี้ 470,000 ครับ 470,000 ครับผม อุ้ยขอโทษ อ่ะเดี๋ยวตามมาอีกห้องนึง ขยับจากเชื่อมต่อห้องโถงมามันจะเป็นห้องด้านหลังนี่ฮะ ด้านหลังเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ ขนาดเท่ากันกับห้องนั้น3 เมตรคูณ 3.6 เมตรนะครับผม 3.6 เมตรเป็นห้องโซนด้านท้ายหน้าต่างก็จะเหมือนกันทั้ง สองดักสองฝั่ง อันนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนเหมือนกันติดมุ้งลวดเหมือนกันครับ นี่ฮะ อันนี้โซนหลังบ้านนะครับผม กรุด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับด้านข้างแต่ว่ามีการเล่นสีตัดสีเป็นสี two-tone นั่นเองนะครับผม ด้านบนเหมือนกันครับก็เป็นฝ้าหลุมเหมือนกัน นี่ฮะฝ้าหลุม ติด LED รอไลท์นะครับ 5.5 ดวง น่าสนใจไหมครับผม นะครับแล้วก็เดินสายพวกปลั๊กไฟไว้ให้เสร็จสรรพเลยพวก สายเขาเรียกอะไรสายทีวีฮะ มาพร้อมกับปลั๊กไฟเลยนะครับตรงนี้ดูตรงนี้นิดนึง นี่ฮะ ตรงนี้ก็เดินสายไฟไว้ให้แล้ว อาจจะติดแอร์หรืออะไรก็ได้นะฮะตรงนี้ก็เสียบปลั๊กไฟแล้วก็บล็อกทีวีเนี่ยสายเคเบิลทีวีติดไว้ให้แล้ว ตรงนี้เดี๋ยวจะคิดว่าน่าจะเป็นที่เก็บของเหมือนตะกี้แหละผมว่า ขออนุญาตนะครับ นี่ฮะ พอดีเขา มีของฝากไว้นิดนึงนี่ เหมือนกันครับผม เป็นห้องเล็กๆไว้สำหรับแขวนเสื้อผ้าแล้วเก็บอุปกรณ์นั่นเอง <laughs> ดีไซน์เก๋ดีครับผม นำไปเป็นไอเดียได้นะฮะถ้าเกิดใครอยากสร้างบ้านน็อคดาวน์หรือสร้างบ้านที่พักอาศัย ครับหรือบางคนอาจจะเป็นกระจกก็ได้ตรงนี้ทำเป็นกระจกก็ได้ถ้าจะไปดีไซน์เองนะฮะพอกระจกปุ๊บมันเป็นบานเลื่อนหรือบานแบบเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นการตกแต่งห้องไปในตัวนะผมว่าครับ ดูเก๋ดี ครับเดี๋ยวขยับ ไปโซนด้านท้ายบ้าน นี่ เชื่อมต่อจากห้องโถงมาตรงนี้จะเป็นห้องครัวฮะห้องครัว ห้องครัวตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1.5 คูณ 2.5 เมตรนะฮะ space ประมาณนี้ เพียงพอฮะสำหรับเป็น ห้องครัวทำกับข้าวแล้วก็มี sink ล้างจานมีเคาน์เตอร์ sink ที่เก็บของฮะ นี่ เป็นไงฮะ ต่อ ท่อน้ำอะไรให้เสร็จสรรพแล้วเพียงแต่ไปจ้ำสายแล้วก็ใช้งานได้เลยตรงนี้อยู่ในแพ็กเกจเลยนะครับราคานี้อยู่ในแพ็กเกจได้แบบนี้เลยนะครับ มีหน้าต่างด้วย ด้านนอก อันนี้คือซิงค์น้ำนะครับหรืออาจจะไปดีไซน์เป็นแบบว่าชั้น เก็บของด้านนี้อีกก็ได้ฮะเป็นเคาน์เตอร์หรือเป็นอะไรด้านนี้ สำหรับเก็บของเก็บอะไรภายในห้องครัวนี่นะฮะ ผมว่าน่าจะ ดูเก๋แล้วก็น่ารักก็ลองประยุกต์ดูฮะหรือใครชอบเนี่ยก็ลองติดต่อดูครับ อันนี้ตู้ control ปลั๊กไฟนะครับ โอเค ติดกับห้องขอโทษติดกับห้องครัวตรงนี้เป็นห้องน้ำ น้ำนี่ขนาด 1.4 1.7 เมตรนะครับ นี่ฮะประตูดูสวยงามทีเดียวนะครับ เวลาเปิดไฟด้านในมันก็จะโปร่งแสงออกมา หลายคนคงเห็นหลายที่นะฮะประตูแบบนี้ 1.4 คูณ 1.7 เมตรโดยประมาณนะครับห้องน้ำก็แบ่งโซนกันนะครับห้องครัว นี่ ได้ครบชุด ราคานี้จะได้ครบชุดทั้งหมดนี้เลยฮะสุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับ มีกระจกมีที่วางของ นี่ มีชักโครกแล้วก็มีด้านนี้เห็นไหมฮะ นิดนึง มีเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับฝักบัวมี shower ครับ ครบชุดนี้เลยถ้าเกิดว่า สนใจหรืออยากสั่งเนี่ยเดี๋ยว ทางทีมงานไปส่งให้เลยฮะแต่ไม่รวมค่าขนส่งนะ ค่าขนส่งเดี๋ยวก็อาจจะคุยอีกทีตามระยะทางครับ ไม่พอเท่านั้นฮะนี่มุมตรงนี้ มุมตรงนี้อาจจะเป็นแบบ ดีไซน์เป็นที่เก็บของเนาะแล้วก็หรืออาจจะเป็นตู้เย็นเล็กๆตู้เย็นเล็กๆตรงนี้ มีปลั๊กไฟไว้ให้แล้วอาจจะดีไซน์เป็นที่เก็บของตรงนี้ นะฮะแขวนได้นะครับผนังก็ดูแข็งแรงดีครับ ตรงนี้แบ่งฟังก์ชันได้ผมว่าน่าสนใจครับผมใครที่กำลังมองหาบ้านสไตล์เนี้ย บ้านน็อคดาวน์แบบนี้เนี่ยก็ลองดูฮะ ลองดูแล้วก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ น็อคดาวน์มินิน็อคดาวน์กำลังดีครับ นี่ ยังไม่ได้จำสายฮะมันเปิดไม่ติด ครับเป็นไงบ้างครับ ประตูมีมุ้งลวดด้วยนะ คือถ้า สั่งไปผมว่าไปใช้งานได้เลย เพียงแต่อาจจะทำเป็นแบบ พื้นเทพื้นปูน นะครับเทพื้นปูนรอบอย่างเงี้ย อาจจะยาวกว่า6 เมตรไปสักอีก1 เมตรฝั่งละ1 เมตรนะครับพอไปถึงปุ๊บไปวางแบบนี้เลย แล้วก็ตกแต่ง เป็นหญ้าหรือเป็นสนามหญ้าบ้านสวนเป็นอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนที่กำลังมองหาฮะ ครับ ครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดสนใจนะเดี๋ยวมีเบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปไลน์เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้
จากที่ไหนคะ
ฮะหลังนี้ใช้ 470,000 บาทครับผม เดี๋ยวมาส่งให้เลย เม้นมาครับผมไปตอบอีกทีเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับผมนะครับผม ครับผม สวยงามน่ารักดูมั่นคงดูแข็งแรง นี่ อาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนด้วยก็ได้หรืออย่างนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบไซส์นี้ไม่ชอบแบบนี้ มีไซส์อื่นมีแบบอื่นอีกนะฮะ มีแบบอื่นที่น่าสนใจหรือใครจะ แบบอื่นๆก็ลอง มาคุยว่า ไม่ใช่ หรือ แบบอื่นสามารถดี ตามที่ทุกท่านต้องการตามพื้นที่ นะครับผม ขออนุญาตเดี๋ยวใส่รองเท้าแป๊บนึง เอาเห็นฝั่งนี้นิดนึง เห็นฝั่งนี้นิดนึงนี่กำลังจะทำส่งลูกค้าอันนี้กำลังจะส่งลูกค้าครับว่าลูกค้ากำลังสั่งอันนี้ก็ขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะครับผม ราคาซึ่งมันไม่ตายตัวสามารถติดต่อสอบถามมาได้ว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ ครับผมเห็นไหม โอเค โอเคมุมเห็นมุมกว้างหรือยังฝั่งนี้เห็นมุมกว้างยัง นี่ฮะ มีไฟเล็กๆครับผมโอเคฮะถ้าสงสัยติดต่อสอบถามยังไงเนี่ยขอเม้นมาใต้คลิปกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อวานเพิ่งไปวิวบ้านมา 2-3 หลังเดี๋ยวกำลังจะตัดต่อลงแล้วก็พยายาม จะตัดต่อให้เร็วสุดฝากติดตามด้วยนะฮะฝากติดตามคลิปเราด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยครับผมบ้านถูกใจ Channel ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ